ไม่เจอเลย เฮ้ย ซีซั่นหน้า ซีซั่นหน้าก็บุกเลย ทำไมอะ อ๋อ ของพี่ปิงไหมของผมปิงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะเล่นไม่ดีเลยอ่ะทำไงดีวะ ตั้งแต่อัพมาก็ปิงไม่หยุดเลยอะเล่นไม่รู้ทำยังไงละ อืม ผมยังไม่ได้อัพเลยผมสิบสี่จุดหนึ่งอยู่เลย เออเดี๋ยว
โอ้มา
อืม
นี่ครับผม
你好。
คนไทยครับ คนไทย
คนบ้านใดอ่ะคนบ้านใดอ่ะ
<laughs> คนโคราชครับ คนโคราช
เออคนโคราชเหรอ
อืม
ผมกับคนผมคนนครเหรอนคร
นครอิหยัง นคร
นครพนม
นครพนม อืม
เออ
นครคือกัน
เฮ้ยนคร
อืม อืม นครหยังอีกน้อน่ะ ศรีธรรมราชบ่รึจั่งใด โอ้ นครเชียงใหม่ อ๋อ ว่าซั้นติ อย่าลงโหดแล้วเด้อ
ไม่พอหรอกไม่พอยิงอะผมอ่ะ
เฮ้ย ให้ยกแหน่เด้อครับ
ทีเดียวไม่พอยิงเอาผมไม่อยู่เราบอกเลย
ปัญหาว่าลงยาก
ผมลงเองผมจัดการเองสี่ตัวผมจัดการเองพี่ลงเลยพี่ลง
อยู่แล้ว
จัดการเอง
โอ้ ตายแล้ว อุบลทันได้ลงดอก คนคือหลายแท้เนี่ย เขาเห็นอีกไหม บ่ทันได้ปืนอยู่ ตายตายตาย ปืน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  ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ ไทเดียวกันตัวนี้
แต่ลูกซองวะ
เอาเพื่อนนี่หว่า
โอ้
เฮ้ย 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 ฮัลโหล
หืม อิหยังอะ
ฮัลโหล
ว่าจั่งใดครับ
จะด่ามัน จะด่ามันจะด่ามันจะด่าไอ้ตัวนอกอยู่เนี่ยฮัลโหล
โอ้ยด่ามันติ
fuck you bro fuck you fuck you bro fuck you fuck you
ข้างนอกติ กระเป๋าบ่มีเลยว่ะ เข้ายาเบิดแล้ว ว่าสิเอายา
พี่น้องรู้ว่า
ผมเจอปืนจานกู
บอกแล้วสี่ตัวเอาผมไม่อยู่หรอก หมดเลย เหนื่อยวะ ไม่อยากเล่นเลยอะ เซ็ง
เฮ้ย
เออ เออไม่ไม่อยากเล่นเลยคือแบบไม่อยากจับปืนเลยจับปืนก็มีคนตายนะเซ็งจริงเลย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เนี่ยโอ้ได้จับ บี พี แล้วหมดแล้วเนี่ยหมดตี้เลยหมดเลยหมดหมด map เลยเนี่ยมันจับ บี พี แล้วหมด map เลยเนี่ย <laughs> มันไม่มีปืนมันไม่มีปืนตัวนั้นน่ะ มันต่อยอยู่ไม่เห็นนะ ถ้ามันมีปืนนะผมน่าจะโดนเหมือนกันแน่นะ พี่ได้ระเบิดไฟแล้วตอนนี้ระเบิดไฟบัฟมาโคตรโหดอ่ะ
<laughs>
นี่ระเบิดไฟระเบิดไฟดีกว่าโคตรแรงอะพี่ระเบิดไฟบอกเลย มันเก็บกระทะเก็บพวกมีดพวกอะไรได้ด้วยนะพร้อมกันนะ
โอ้ย โอ้ตายซ้ำ
อะไร โอ้ยเพื่อนโดนอะไรอ๋อ
แล่นเข้ามาจ๊ะเอ๋เขาพุ่นแหมโอ้ย
ผมเชื่อเพื่อนมันลงมีดนะเนี่ย
เนี่ยเป็นไงเลย
มันอัน
เออผมก็คิดว่าลงด้วยกัน
นั่นแหมมัน บ่ มันแหลกกว่าหั้นมันเลยบ่ทันเขาโอ้ย เป็นวูบวูบวาบวาบสร้างได้เนาะ
I got supplies.
เรา โอ้โหว่าว่า
อืม
อะไรเพื่อนเล่นใหม่เล่นใหม่จบแล้วซีซั่นนี้ไม่ต้องขึ้นแรงแล้ว
เออ
บูบาบาบเข้ามา
อืม
มันเป็นเงือกเงือกงางง
อืม
ช่วยเพื่อนนะไปช่วยเลยปิง ช่วยเพื่อนเลย เอาอะไรเอาลูกอะไรเอาลูกอะไร มานี่มี เยอะ
ปูนไปเอา airdrop พุ่นกำลังลง
ไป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  เอาเพื่อนไม่รอเลยโอ้โหไปสาม
<laughs>
ไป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 ยิงไปยิงไปยิงไปยิง ตรงศพแน่นอนมันต้องอยู่แถวศพนั่นแหละ ว่ามันเข้า power plant แน่ๆ เอ้ย เอ้ย โอ้ยมีรถมีรถมีรถเห็นป่ะมีรถเห็นไหม ลงเลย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 เอาไปลงมาไปตามไปตามไปเลยหาเรื่องมัน
ขี่รถชนมันเลย
Enemies ahead! Watch out!
นั่นแหละพี่นั่นแหละ จอดใต้เนินจอดใต้เนิน สวย จอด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 
แห้งเหรียญแห้งเครื่องห่อนแห้งล้วนไปทั่วไอ้โทรศัพท์เออ
รถมันจอดอยู่ข้างบน มันอยู่ใต้นั่นแหละ
ลูกพี่ครับ
อิหยังครับ
ไม่มีอะไรผมสูบบุหรี่
หาเรื่องบ่ครับ
ข้างนอกข้างนอกมีข้างนอกด้วย
หาเรื่องบ่ครับ
ไกลยิงมาไกลๆยิง อุ้ยมันมีรถ เดี๋ยวผมหลบเดี๋ยวผมหลบเดี๋ยวผมหลบ
ยิ่งอย่างไรยิ่งล้มคมกิบ
ไอ้ใกล้ๆตายยังพี่ไอ้ใกล้ๆตายยังอ่ะ
<laughs> ยิงลมคมกิบตัวนี้ อ่ะเกี่ยวเลย
มาแล้วไม่อยากเล่นนะพี่
อืม ไปยกเบอร์สอง
มาเปิดไมค์เหรอ มีอักด้วยนะ เฮ้ยเบอร์สี่ไม่ได้เก็บแรงใช่ไหม
บ่ครับเล่นธรรมดานี่แหละ
ธรรมดานะ
อืม
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อ
อืม
ๆแปลว่าอะไรไม่รู้
อยู่เฉยๆนะ
อ๋ออยู่เฉย
อืมอืม
ๆอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆเล่นซื่อๆเล่นซื่อ
นั่นไปโอ้หิวข้าว
ๆหิวเข่า
เพิ่นเว้าอยู่เพิ่นบ่ได้กินง่ายดอกบอก เอา
เข่าเลยยัง
หมู บ่ทอดสิบ่ทอดได้สิโอ้ย โอ้ยกินบ่อิ่มพุ่นน่ะเนาะ
Search for vehicles.
แหมเสียงมันดีจริงๆเลยวะ มีแบบ
ซ่าอยู่
Enemies ahead!
มนุษย์บ่
บ่
เจอมนุษย์บ่โอ้ยเจอมนุษย์กระโดดอยู่เป็นกบเลย
Enemies ahead!
ตัวกินเลิกเลิกแน่นมากผมเนี่ย ตา ว่าปาดไปแม่นเลยปาดไปจับไปแต่มันบอก จับมันบอกแข็ง
หืม
บอกว่าไปนี้เราเดี๋ยว
ออกได้ออกได้
ตาเจ้าตา ขี้ตาโอ้โหเจ้าแล้วบัดนี้
ยูซื่อซื่อยูซื่อซื่อ
เป่าหอดสี่ทุ่มแล้วมันก็บ่ได้กินดอก
ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกตีนั้นนะ มีรถอยู่
โอ้ยเนี่ยเหม็นมันดมเอาซั่นดอก
ใช้เก็บเสียงใช่ไหม ดูขับรถไป เฮ้ยทำไมรถมันไม่ให้ขับอ่ะ
บ่เจ้ามา ทอดหมูให้ซื้อนะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ให้ขับรถด้วยวะ อ้าว ยูซื่อๆยูซื่อๆก็ยิงนำแน่ โอ้ยไอ้ซากบ้าเอ้ย นี่
Watch out!
เออ ยูซื่อๆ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 โอ้ยวงแรงว่ะโอ้โหวงโคตรแรงอ่ะ โดนมันยิงอีก ยูซื่อๆยูซื่อ
บอกคนเด้อ เอาก่อน
ๆมันขึ้นรถไม่ได้วะเมื่อกี้เป็นอะไร
โทรหาเมียอีกบัด